<laughs> ลูกค้าโทรมาพอดีนะครับผม สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับได้พามาชมนะครับบรรยากาศนะครับ ภายในสำนักงานที่ดินนะครับ สาขาขามทะเลสอนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้ติดตามรับชมนะครับ บรรยากาศภายในนะครับ วันนี้นะครับมาแสดงความยินดีนะครับ กับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับผม ในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน1แปลงนะครับเนื้อที่9ไร่กว่านะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลพันดุงนะครับอำเภอขามทะเลสอนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็เป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆนะครับ วันนี้นะครับพามาชมนะครับ บรรยากาศนะครับ ในสำนักงานที่ดินนะครับ ขามทะเลสอนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ก็
3 ไร่นะคะอยู่บ้าน
ผู้คนนะครับมาทำธุรกรรมที่ดินนะครับ ก็มากนะครับ ตอนนี้นะครับถึงคิวนะครับ ที่ทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับทำการ โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินกันแล้วนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่เรียกคิวนะครับ ถึงคิวแล้ว ตอนนี้นะครับ คุณแหม่มก็กำลังให้ข้อมูลนะครับ ของลูกค้านะครับที่โทรสอบถามเรื่องที่ดินมานะครับสำหรับที่ดินเรานะครับเป็น ที่ดินนะครับ ในทำเลดีนะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย แล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงต่างๆที่เรามีนะครับ สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้นะครับทาง NW Real Estate 78 นะครับ มาแสดงความยินดีกับลูกค้านะครับ ในการโอนที่ดินนะครับ1แปลงนะครับ ที่สำนักงานที่ดินนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผม เมื่อกี้เราถ่ายคลิปที่แล้วนะครับ เราถ่าย ทำนะครับ แปลงที่ดินนะครับ ด้านหน้าสำนักงานที่ดินขามทะเลสอให้ได้ชมกันนะครับ เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากครับที่สำนักงานที่ดินขามทะเลสอนะครับ แล้วก็ ปลอดโปร่งมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในสำนักงานที่ดินขามทะเลสอแล้วนะครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมบรรยากาศนะครับ ที่ สำนักงานที่ดินขามทะเลสอให้ท่านลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ผม วันนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มาแสดงความดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ผมให้
เดี๋ยว add ไลน์เนาะ
ทางคุณแหม่มนะครับ แล้วก็เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ และ NW Real Estate นะครับ ดูแลในการโอนกรรมสิทธิ์แปลงที่ดินครั้งนี้นะครับผม
ได้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้ให้ข้อมูลลูกค้าใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อกี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ไม่ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าอันนี้คืออาชีพของวิภาวันนะคะ ก็ทำการขายนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เรียลไทม์เลยนะคะ
พอเรา ใช่พอเราประชาสัมพันธ์ไปแล้ว ก็จะมีลูกค้าที่สนใจทรัพย์สินที่เราประชาสัมพันธ์ให้กับทางเจ้าของใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าก็จะโทรมาถามข้อมูลแหม่มก็จะให้ข้อมูลนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ตัดสินใจว่าสนใจไปดูไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าลูกค้าไปดูนะคะ ไปดูแล้วถูกใจนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะมาโอนแบบนี้เลย
นี่
ซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอน
<laughs>
แบบสมบูรณ์แล้วก็คือว่าลูกค้าสอบถามข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปดูทรัพย์สิน ตกลงราคาซื้อขายที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็นัดกันมาโอนเหมือนในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะ จากช่อง NW Real Estate 78 เนี่ย เราก็มาแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะ ที่ได้เป็นเจ้าของแปลงที่ดินสวยๆ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ตำบลพันดุง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน 40.1 ตารางวานะคะ ซึ่งนี่นะคะจะเป็นคุณพี่ที่เป็นเจ้าของนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นวันนี้ก็เมื่อกี้แซวพี่เขาอยู่ว่าแต่งตัวมารับทรัพย์นะคะ <laughs> ใช่ แต่งตัวมารับทรัพย์นะคะ ก็คือที่ดินแต่ละแปลงนะคะ เจ้าของก็จะมีเหตุผลในการขายไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ผู้ซื้อเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ ว่าชอบทำเลแบบนี้ไหมนะคะ ถูกใจราคา อย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้ายังไม่รู้ว่าจะซื้อตรงไหนดีนะคะ มีความสนใจแหละ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะดูอำเภออะไรดีของโคราชนะคะ หรือว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ย สามารถโทรสอบถามแบบได้เลยที่เบอร์ 0638412188 นะคะ เดี๋ยวนั่งใกล้ๆดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ 0638412188 นะคะ แล้วก็แอดไลน์ ID นะคะ 0638412188 ด้วยนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวแบบขอไปคุยกับลูกค้าก่อนนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวให้คุณแหม่มนะครับพูดคุยกับลูกค้าก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็พาทางท่านผู้ชมนะครับ มาชมนะครับบรรยากาศนะครับภายในสำนักงานที่ดินนะครับ ขามทะเลสอนะครับ ของจังหวัด นครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับเรามีโอกาสนะครับมาทำการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับ อยู่ที่ตำบลพันดุงนะครับอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่เองนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ รอทางเจ้าหน้าที่นะครับในการ เรียกนะครับเรียก ในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับผมก็บรรยากาศดีนะครับผม ที่อำเภอขามทะเลสอนะครับ วันนี้สิ้นเดือนพอดีนะครับ วันนี้สิ้นเดือนพอดีเลย วันที่ 30 พฤษภาคมนะครับ พ.ศ. 2566 2566 นะครับผม วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับมาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ แปลงที่ดินนะครับ 9 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวานะครับตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้แปลงนี้นะกว้างติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ 200 กว่าเมตรเลยนะครับ
อะไรนะครับที่เอง โอเคอันจะไม่ท ต่อสายบอกว่าไงวะ บอกเขาต่อสายบอกเขาถาม นี่มันทำบ้านไม่หรอก
ตอนนี้ก็มีโอกาสนะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมารับชมนะครับบรรยากาศภายในสำนักงานที่ดินนะครับขามทะเลสอนะครับผม ตำบลนะครับพัน อำเภอตำบล ขามทะเล ตำบลพันดุงนะครับอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับมาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับในการ โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับ ก็เป็นที่ดินนะครับทำการเกษตรนะครับปลูกพืชนะครับทำไร่ทำสวนทำนาได้นะครับเป็น ดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับก็มีบ่อน้ำภายในที่ดินนะครับ2บ่อนะครับผมก็สามารถทำการเกษตร ต่างๆได้มากมายนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับที่เรามาโอนวันนี้นะครับเนื้อที่9ไร่3งาน14ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับก็มีโฉนดนะครับพร้อมโอนนะครับแปลงนี้นะครับเรารังวัดไปแล้วนะครับได้ถนนสามโยชน์นะครับด้านหน้าเพิ่มนะครับถนนนี้นะครับกว้างมากๆเลย ก็สามารถติดตามรับชมนะครับ คลิปย้อนหลังของเราได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงแบบนี้นะครับเรายังมีอยู่อีกนะครับผมก็ เนื้อที่นะครับผม กว้าง มากๆนะครับก็เรายังมีในทำเลแบบนี้อยู่อีกมากมายนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้ถ้ามีเวลาเหลือนะครับเราก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับไป รับชมนะครับแปลงที่ดินแปลงต่างๆที่ทาง ลูกค้าของเราได้ฝากขายมานะครับราคาถูกๆนะครับทำเลดีๆนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ที่ดินแบบนี้นะครับก็โทรสอบถามเราได้ตลอดเวลานะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับหรือแอดไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับ สำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ